หลักการสหกรณ์คือ แนวทางที่สหกรณ์ยึดถือปฏิบัติเพื่อให้คุณค่าทางสหกรณ์เกิดผลเป็นรูปธรรม ซึ่งประกอบด้วย 7 ประการสำคัญคือ 1. การเป็นสมาชิกโดยสมัครใจและเปิดกว้าง การสมัครใจคือการเต็มใจที่จะมาเป็นสมาชิกโดยไม่ได้ถูกบังคับ ขู่เข็น ล่อลวง การเปิดกว้างคือ การที่ไม่ได้มีข้อจำกัดในเรื่องไหนๆ ไม่ว่าจะเป็นเพศ ฐานะ เชื้อชาติ ในการที่จะมาเป็นสมาชิก 2. การควบคุมสมาชิกตามหลักประชาธิปไตย การทำงานของสหกรณ์เป็นไปตามเสียงส่วนใหญ่ สมาชิกมีสิทธิ์ในการออกเสียงเท่าเทียมกัน 1 คน 1 เสียง 3. การมีส่วนร่วมทางเศรษฐกิจของสมาชิก หลักการสหกรณ์ข้อนี้มุ่งเน้นให้สมาชิกรู้บทบาทที่สำคัญของตน คือการที่ต้องเป็นทั้งเจ้าของ และลูกค้าในคนเดียวกัน มีส่วนร่วมในการลงทุนและรับผลตอบแทนตามที่ลงทุนกับสหกรณ์ 4. การพึ่งพาตนเองและความเป็นอิสระ สหกรณ์เป็นองค์กรที่พึ่งพาตนเอง โดยมีการดูแลจากสมาชิกตามแนวทางประชาธิปไตย และยังคงความเป็นอิสระของสหกรณ์ไว้เช่นเดิม 5. การศึกษา ฝึกอบรม และสารสนเทศ สหกรณ์ให้ความรู้แก่สมาชิก คณะกรรมการ ผู้จัดการ และเจ้าหน้าที่ เพื่อให้ความสามารถมีส่วนช่วยพัฒนาสหกรณ์ได้อย่างมีประสิทธิผล 6. การร่วมมือระหว่างสหกรณ์ สหกรณ์ทุกประเภท ทุกระดับ ต้องร่วมและช่วยเหลือกันในทุกโอกาส เพื่อให้สหกรณ์มีความเข้มแข็งและยั่งยืน 7. การเอื้ออาทรต่อชุมชน การดำเนินการของสหกรณ์ทำเพื่อพัฒนาชุมชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และจะต้องไม่ทำลายทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม และระบบนิเวศ และนี่ก็เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับหลักการสหกรณ์นะคะ ทุกคนน่าจะเข้าใจกันมากขึ้นแล้วนะ เหลืออีกหนึ่งตอนสุดท้าย ไปพบกับวิธีการสหกรณ์กับสิทธิและหน้าที่ของสมาชิกของสหกรณ์กันเลยค่ะ